Nuestro Squad.
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แม่จะพาทุกคนมาเดินเที่ยวร้านขายของสัตว์เลี้ยงนะคะ Pet Smart นะคะ ในอเมริกาค่ะ แม่จะมาเตรียมซื้อของให้ลูกชายนะคะ น้องเต้าหู้ มาเจออันแรกนะคะ เป็นแจ็คเก็ตสำหรับห้อยสายจูงนะคะ เราก็สั่งซื้อออนไลน์กันไปแล้ว ก็สามารถใส่ชื่อน้องหมาได้ด้วยนะคะ
Just buy only this, no?
ถัดมา ก็เป็นแปรงนะคะสำหรับแปรงขนค่ะ
What do you think? What do you think? Which one? That one more expensive.
แล้วก็ที่ตัดเล็บนะคะ อันนี้ก็จำเป็นค่ะ
I watch this.
มาดูแชมพูหมากันนะคะ
อ๋อนี่ไง
ทางฟาร์มเขาก็แนะนำเป็นยี่ห้อนี้นะคะ Topiclean นะคะ
The one that she recommend.
ก็จะเป็นแชมพูแบบ 2 in 1 ค่ะ
The two in one. Which one? The two in one. They said two in one. Shampoo and conditioner. อ๋อ This one, right? 15.
น้องก็เป็นพันธุ์ขนยาวนะคะ เราก็เลยซื้อตัว Knock Detangle นะคะสำหรับฉีดที่
อ๋อสเปรย์ นี่ไง Detangler
ขนที่มันเป็นปมกันนะคะ แล้วก็ค่อยเอาแปรงนะคะ
Buy this เหรอ Not the one that she recommend, no? อ๋อ they said have comb. Buy comb also. Comb. Comb is like this.
แล้วก็ซื้อหวีให้น้องด้วยนะคะ เรา เลือกแบบที่มีด้ามจับจะได้ใช้งานง่าย
Which one better? What do you
หน่อยนะคะเดินมาในสวนที่เขามีสัตว์ให้รับเลี้ยงนะคะ
This one, no?
คราวที่แล้วแม่มากับคุณสาค่ะ ก็ไม่มีสัตว์ให้รับเลี้ยงเลยสักตัวนะคะ แต่วันนี้มีน้องแมว2ตัวนะคะ ตัวนี้ชื่อเซล่านะคะ เป็นแบบแมวสีสวาดสวยมากเลยค่ะถ้าใครสนใจรับเลี้ยงนะคะ เขาก็จะมีคู่มือแนะนำนะคะ ว่าวิธีการต้องทำอย่างไรบ้างนะคะ เดินกลับมาช็อปกันต่อค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสายจูงนะคะ แม่ก็เลือกสายจูงเป็นแบบ ที่มันยืดได้หดได้นะคะ แล้วก็มีตัวล็อกค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกระเป๋าไว้สำหรับใส่ขนม เวลาเราจูงหมาออกไปข้างนอกนะคะ เราก็สามารถใส่ขนมทรีตนะคะ ไว้สำหรับเทรนหมานะคะ ลังเลค่ะ จะเอาสีอะไรดี ชมพูหรือว่าฟ้า สุดท้ายก็เลือกสีฟ้านะคะ
Pink. Okay.
Get away.
That I will bankrupt again.
Bankrupt. Are you bankrupt?
Or buy this ไหม
มาต่อที่ชามข้าวนะคะ
Thinking this one. Oh, 69 look. Slowing power 10. Hey, look.
แพง expensive.
เขาก็จะมีชามข้าวนะคะ ที่ทำให้น้องหมาเนี่ยกินอาหารได้ช้าลงนะคะ เราก็จะใส่อาหารลงไปในร่องเวลาน้องหมาทานก็จะทานยากขึ้นนะคะ
See tofu
เดี๋ยวไว้น้องเต้าหู้โตกว่านี้ก่อนนะคะ แล้วค่อยมาซื้ออันนี้ไปตอนนี้ก็ยังไม่จำเป็นนะคะ
This one เหรอ Nate, the one that you select อะ
ต่อไปก็มาดูในส่วนของของเล่นนะคะ แม่ก็ซื้ออันนี้ไปค่ะ 13.99 เหรียญนะคะ
Hardcore.
Hard toy next.
Ah, hardcore.
How much is that, Nate?
ส่วนของเล่นอันนี้นะคะ เราก็จะใส่อาหารไปที่ก้นของมันนะคะ แล้วก็น้องหมาก็จะพยายามกินอาหารที่มันอยู่ในช่องนะคะ ก็เหมือนเป็นการฝึกทักษะให้น้องหมานะคะ อันนี้ก็ขาดไม่ได้นะคะ ก็มาซื้อชาม ข้าวกับชามน้ำนะคะ
This one ไหมตาไต
ให้น้องเต้าหู้
I want eat,
Oh, eat.
not drink.
This one drink. โอเคปะ
Mm. Good idea, na Kobe. This one buy? This one or this one?
ของเล่นต่ออีก ชิ้นนะคะลูกบอลก็ลังเลระหว่าง2อย่างนี้นะคะ
That one buy this one.
แล้ว ก็เลือกเป็นตัวสีฟ้าไป
They both get that one.
Kobe, can you give
Return it.
มีชามข้าวแล้วนะคะ ก็มาต่อกันที่ถาดรองชามนะคะ ก็จัดไป1ชิ้นค่ะ
Maybe that one better.
I think this one, no?
Ah,
But the color black.
black. What do you want?
Black ดีกว่าปะ What do you think? อืม
Because look good on that. Eh.
อืม
พากันเดินมาในสวนที่เขามีขายสัตว์เลี้ยงนะคะ
Little turtle.
มีอะไรบ้างพากันดูเล่นๆนะคะ
Wow.
ก็จะมีนก หงส์หยกนะคะ
But that one budgie เออ
แม่ลืมถ่ายราคามาให้ดูนะคะ ไม่รู้ว่าตัวละเท่าไหร่นะคะ แล้วก็มีน้องเต่า
เออ
ราคาก็อยู่ที่
อยู่ใต้น้ำได้
45 เหรียญนะคะ
เต่าก็อยู่ใต้น้ำได้อยู่แล้วหรือเปล่าลูก
ไม่นั้นแม่คิดว่าเต่าเรา swim cannot swim แบบนั้น
อ๋อ
You should open that.
แล้วก็มีปลาขายนะคะ ก็หลากหลายราคากันไปนะคะ 5 เหรียญบ้าง 9 เหรียญบ้าง 10 เหรียญบ้างนะคะ บางทีแม่ถ่ายก็งงๆว่ามันอยู่ตรงไหนนะคะ <laughs> ก็ดูเขาตกแต่งตู้ปลาก็แปลกน่ารักดีนะคะ สวยดีค่ะ เพลินๆ
Sea
อันนี้ก็น่าจะเป็นจิ้งหรีดนะคะ ร้านเขาก็ขายนะคะ สำหรับไว้เป็นอาหารสัตว์ค่ะ
What's that?
นั่นแหละ เอาไหม
มาในส่วนของสัตว์แปลกๆนะคะ ที่เขาขายก็จะมีน้องงูนะคะ ตัวนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 80 เหรียญนะคะ
How much is that?
อีกชนิดหนึ่ง 100 เหรียญนะคะ แม่ก็หาไม่เจอนะคะ ว่ามันอยู่ตรงไหน อ๋อ เจอแล้ว เจอแล้ว อยู่ตรงนั้นนะคะ
Where's the gecko? Gecko.
น้องก็แอบอยู่นะคะ
It's a lizard.
นอกจากงูแล้วนะคะ ก็จะมีกิ้งก่านะคะ
I'm the frog.
อยู่ที่ 65 เหรียญ ก็มีหลายชนิดเลยนะคะ
Chameleon. Uy, can I see chameleon?
กิ้งก่า
Cannot see anything.
It's supposed to blend in. Ah, I see it.
บางตัวแม่ก็ไม่รู้ มันคือตัวอะไรนะคะ
All right.
น่าจะ เป็น
This one, no?
ประเภทหนึ่งของกิ้งก่าหรือเปล่านะคะ
Long
ก็อยู่ที่ 8 เหรียญ 10 เหรียญนะคะ
Hey, Kobe is looking at you.
Hi.
น้องกบก็มาค่ะ อยู่ที่ 11 เหรียญ อยู่ตรงไหนเพื่อนๆลองหาเอาเองนะคะ แม่ก็ ไม่รู้มันอยู่ตรงไหน
Oh, this one I saw lizard.
Yeah, chameleon.
How much is that?
ตัวนี้เป็นกิ้งก่าเปลี่ยนสีนะคะ
This one, right? $80.
อยู่ที่ 80 เหรียญ หาไม่เจอเหมือนกันค่ะว่ามัน อยู่ตรงไหน
Have something inside เหรอ I didn't see anything.
What is this? Oh, I saw. Can you move? อ๋อ ใช่ใช่ใช่ I saw already. This one เนาะ
ตัวนี้น่าจะเป็นตระกูลพวกตุ๊กแกหรือเปล่านะคะ อยู่ที่ 35 เหรียญนะคะ
เออ The one that อากง like.
ส่วนนี้ก็จะเป็นปลากัดนะคะ
อากง have.
ก็จะหลากหลายราคาไปนะคะ ราคาก็จะตามป้ายมันเลยนะคะ จะเป็นสีแดง สีน้ำเงิน สีม่วงนะ คะ
I want an exotic belly.
อ๋อเนี่ย price.
ราคาก็มีตั้งแต่ 4 เหรียญไปจนถึง 20 เหรียญเลยค่ะ
Oh, it has to have bigger teeth.
เดินมาช็อปกันต่อนะคะ เรากำลังตามหาตัวสเปรย์ที่ฉีดดับกลิ่นนะคะ
This one the spray. Oh, we already buy that one. Disinfectant spray, the one that you smell. We buy the spray for hair. Oh, spray for hair. Not for remove. ใช่ไหม For the odor eliminator, odor eliminator. อ๋อ นี่ไง urine.
ตอนที่น้องยังอาจจะฉี่หรือว่าอึยังไม่เป็นที่เป็นทางนะคะ เวลาที่น้องฉี่หรืออึเนี่ย เราก็สามารถใช้สเปรย์ตัวนี้นะคะ ฉีดเพื่อดับกลิ่นได้นะคะ เดินมาต่อที่โซนขนมนะคะ แล้วก็อาหารสัตว์นะคะ แม่ก็ซื้อขนมให้น้องนะคะ
This one treat ป่ะ
No, not treat.
เนี่ย Tiny trainers.
Oh, okay. Yeah, soft
Should be this one ป่ะ for puppy. โอเค only one เนาะโอเคไหม
$7.
ในส่วนของอาหารของน้องเต้าหู้นะคะ สามีแม่ก็จัดเป็นอาหารแบบสดให้น้องนะคะ
นี้ไหม
หรือว่า raw food นะคะ
ตาใจ
ก้อนนี้ก็จะกินอยู่ได้ประมาณ 6 วันนะคะ
Put name.
อันนี้เป็นป้ายชื่อน้องหมานะคะ เขาก็มีบริการแบบแกะสลักป้ายชื่อให้ได้ด้วยนะคะ แม่ก็เห็นป้ายชื่อน้องหมาจะมีแบบที่สามารถใส่ AirTag ของ Apple เข้าไปได้นะ คะ
Apple will find mine.
โอ้ Apple
อันนี้ ค่ะที่สามารถ
work with Apple Find My
ใส่ AirTag ได้นะคะ อยู่ที่ประมาณ 35 เหรียญค่ะ
ฮะ
อันนี้จะเป็นยาสำหรับน้องหมานะคะสำหรับป้องกันเห็บหมัดนะคะจะอยู่ที่ประมาณ 45 เหรียญนะ คะ
This one use leg อ่ะ
ถ้าเราจะซื้อเราก็หยิบแท็กไปนะคะ พอเราไปจ่ายตังค์ที่เคาน์เตอร์แคชเชียร์เนี่ย ทางแคชเชียร์เขาก็จะไปหยิบยาตัวจริงมาให้เราทีหลังนะคะ ที่ต้องทำแบบนี้แม่ว่าน่าจะเป็นเพราะว่าราคาของยาเนี่ยมันมีมูลค่าสูงนะคะ
อืม โอเค นี้ ใช่ไหม
Oh, oh, $50.
มาที่ชิ้นสุดท้ายสำหรับวันนี้ละค่ะ อันนี้ก็จะเป็นของกินที่ไว้สำหรับขัดฟันให้
Digestive support,
น้องหมานะคะ ก็แม่ซื้อเป็นแบบที่นอกจากขัดฟันได้ด้วยแล้ว
skin and coat support.
มันก็สามารถดูแลเส้นขนของน้องหมาได้ด้วยนะคะ
สู้ๆนะตาไต
Nate, can you work?
โอเคไหม
One per day na
โอเคเรียบร้อยไปจ่าย ตังค์กัน ได้นะคะสำหรับกรงแล้วก็ที่นอนเนี่ยแม่ก็ซื้อไว้แล้วนะคะ
One per day เหรอ
ยี่ห้อดิกนะคะ แล้วก็ซื้อในส่วนที่ให้อาหารที่สำหรับให้อาหารในกรง นะคะยี่ห้อดิกเหมือนกัน
How about tag?
โอเคไปจ่ายตังค์กันเลยค่ะ ขอบคุณทุก คนที่ดูมาจนจบคลิปนะคะ
Later when we see the corner, the one
ถ้าใครชอบคลิปของแม่ก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Nuestro Squad ด้วยนะคะ ขอบคุณแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย